เอา สวัสดีจ้าพี่น้อง
มาเฮ็ดหยังอีกมื้อนี้
<laughs> อยู่ร้านคือเก่าล่ะจ้ามื้อนี้อยู่ร้านคือเก่าหวัดดีเด้อจ้าหวัดดีทุกคนเด้อ
ไอ้
ไอ
มาบอกไอ้เพิ่นได้ว่าร้านเฮาเป็นหยังคือบ่มีผลกระทบกับยุคโควิดร้านเฮาคือวุ่นอยู่คือเก่าแท้
ร้านเป็นหยังคือวุ่นอยู่คือเก่าหวัดดีพี่น้อง อัน
ร้านอื่นกับเขาเจ้าก็ได้ปิดลงหลายอยู่เด้
เออแม่นบ่
อยู่ซื่อที่เออ
เพราะว่าร้านข่อยก็คือสิ่งสำคัญเนาะจ้ะพี่น้องก็คือว่ามันทำเลมันก็เหมาะ
มันอยู่ติ
เราในหมู่บ้านแบบว่ามันเป็นในหมู่บ้านมันบ่ได้อยู่ในเมือง
มันอยู่ต่างจังหวัดของประเทศสวีเดน
มันอยู่ต่างจังหวัด จ้ามันอยู่ต่างจังหวัดเป็นเมืองอันหมู่บ้านน้อยๆแล้วก็มีหลายหมู่บ้านอ้อมอยู่หลายคือกันแล้วก็ทำเลมันก็อยู่ติดถนนใหญ่พร้อมนะพี่น้องแล้วบัดที่นี่เฮากะ
อืม ก็ต้องเฮ็ดอาหารให้ได้มาตรฐานคันบ่แซ่บเขาก็บ่มากินเด้
แม่น
เออ ได้มาตรฐาน
เออ
ความสะอาด
ความสะอาดหนึ่งพี่น้องแล้วก็การ
อืม
take care ลูกค้าพวกนั้นล่ะ
เว้าคุยกับลูกค้า
การเว้ากับลูกค้าแน่
ตอนอืม
จังซี่นะมันก็สำคัญ
อืม แปลว่าร้านเฮานี่มันทำเลดีคือว่าอยู่หม้องหมู่บ้านเฮาอยู่นี่โรงงานหลายพร้อม
โรงงานหลายแล้วก็
โรงงานไอ้ เฮ็ดรถวอลโว่โรงงานไอ้โอ๊ยหลายหลายโรงงานมันส่ำหมู่บ้านโรงงานเลยว่าเถาะ ความโชคดีก็มีหม้องนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
อีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าเฮานี่ต้องซื่อสัตย์กับลูกค้าเด้เฮาต้องความสะอาดแล้วก็อาหารต้องได้มาตรฐานอยู่ตลอด
อาหารก็คือเฮาก็ต้องกินได้เฮากินได้ลูกค้าก็ต้องกินได้เด้พี่น้องแม่นบ่ล่ะคันเฮากินได้ลูกค้าก็ต้องกินได้เฮาก็
แม่น อืม อืม
เฮ็ดให้
เฮาบ่เอาเปรียบลูกค้า
เออเฮาก็บ่ได้เอาเปรียบลูกค้าเฮาก็
อืม นั่นล่ะ อันใดพอสิแจกสิแถมได้ก็เฮ็ดก็ให้ก็คือแบบว่า
เออ
เฮากินจั่งใดเฮาก็เฮ็ดให้ลูกค้าจั่งซั้นเนาะ
จ้า
อืม
นั่นแหละ
บัดนี้ แต่ละมื้อวุ่นส่ำใดพี่น้องสิให้เบิ่งเด้อ สิวุ่นส่ำใดเจ้าเบิ่งเอาโลดพู้น หั่นของ
ประมาณ 200โลมื้อนี้
เนี่ย เออ200โลพี่น้องบ่แม่นน้อยๆ ร้าน มันความโชคดีไอ้เฮามันก็เสี่ยงอยู่ดอกไอ้ยุคโควิดคนมันก็ย้านที่สิออกข้างนอกย้านสิอิหยังแม่นบ่มาซื้อ
ความโชคดีอยู่ แม่นอยู่
เฮาก็ สวดมนต์ไหว้พระไปนำ
สวดมนต์ไหว้พระนำล่ะพี่น้องเอาทุกทางนั่นล่ะ
อธิษฐานขอจักสิได้บ่ได้ก็ขอไว้ก่อน
เออแม่น
ให้ร้านอยู่รอดปลอดภัย
จัก
ก็เป็นยัง
เออก็เป็นยังบุญอยู่พี่น้องบ่เคยมีปัญหาดอกแบบว่าก็ดีอยู่นะ
บุญ อืม อืม
ก็ถือว่าอยู่ได้นะพี่น้องถ้า
อืม
มันก็สำคัญคือว่ามันเป็นร้าน take away นำ
ร้านเอากลับไปกินบ้านห่อกลับไปกินบ้าน
เออเอากลับไปกินบ้านแล้วก็แบบว่า
เฮาก็มี
ก็มีอยู่คนที่นั่งกินแต่เขาก็นั่งข้างนอกส่วนมากเขาก็นั่งข้างนอกกัน
อืม อืม
คันยามหน้าร้อนแม่นบ่ล่ะเพราะว่ายามหน้าหนาวหมู่ข่อยก็ปิดอยู่แล้วก็สิมาเปิดช่วงหน้าร้อน
อืม อืม
มันกะทั้งบ่มีร้านหลายร้านอยู่ในหมู่บ้านนี่
ละแวกหมู่บ้าน
ละแวกนี่
น้อยๆแน่ๆนะหมู่นี่บ่มีเลยมีแค่ร้านพิซซ่าร้านเดียว
เออมัน มีแต่ร้านพิซซ่าจังซี่
แล้วก็ร้านอาหารไทยก็มีร้านเฮาร้านเดียว
เออก็มี
คือนี่แหละทำเลพร้อมพี่น้องทำเลดี
แม่น
สะอาดได้มาตรฐานซื่อสัตย์กับลูกค้าเฮ็ดแนวกินนี่ต้องให้อยู่คงที่
อยู่คงที่
รสชาติ
ใหญ่มันแซ่บก็บ่ยาก
ใส่หัวใจลงไป
ใส่หัวใจลงไป
เออเดี๋ยวจะไปเบิ่งอันเตรียมของทางนึงอันนี้ก็ร้านเนาะ
เออ
ให้เบิ่งมันสิหกแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าเอาของมาใส่พุ่นน่ะกล้องผัก
เอาของมาอันนี้ไว้
อันนึงเนี่ยแผนกเสียบไก่เตรียมคือกันอันนี้เสียบไก่สะเต๊ะ อันจักโลไก่สะเต๊ะมื้อนี่
อันประมาณ25 6 7 7 ประมาณ 10 20โลล่ะ
14 โล 20โล ไก่20โลไก่สะเต๊ะเด้อพี่น้องเนี่ยเตรียม อันนี้แผนกเสียบเป็นบ่ <laughs> อันนี้ถนัดเสียบเป็นว่าแผนกนี่
ซอยไก่ไหม เสียบลูกเดียว
<laughs> ก็ให้เบิ่งนี่ล่ะจ้า
อากาศ เดี๋ยว
เบิ่งละ ร้านเฮานี่ล่ะ
นี่แหละพี่น้องมันก็
น่ะเออ
มันสิล่ะหน้าร้อนมื้อนี้อากาศดีดี
คือว่าไปเมียนโต๊ะพุ่น มื้อนี้ฮ้อนแฮง
อากาศดีอยู่พี่น้องมื้อนี้
ไอ้ ช่วงนี้มันบ่ายสิบ่ายสองบ่ายโมงกว่าแล้วลูกค้าก็เริ่มบางแน่แล้วเขาเจ้า
เมื่อวานนี่เกือบเป็นลมเมื่อวานนี่บุญอยู่ผู้เดียว
เมื่อวานนี่วุ่นหลาย นี่ล่ะคัน
อาทิตย์นี้บุญก็มามื้อนี้ก็บ่ปานใดมันสิส่วนมากก็สิยามมื้อแลงพี่น้องคนก็
ไอ้คันแม่นไอ้ นี่ทำเลเฮามันก็ได้เบิ่งวิวทงวิวทาได้นั่งข้างนอกเออรถก็แล่นช่วงเสียงช่วงเสียงนี่แหละมันเป็นติดหนทางใหญ่เลย
เออมันได้เบิ่งวิว
ทำเลก็เหมาะทำเลก็ดีพี่น้องมันโชคดีที่เฮาได้ทำเลนี่ล่ะโชคดีคักๆเออทำเลดีแฮงหม้องนี้
งานอยู่
คนก็มาเบิ่งดีๆเด้มาขอซื้อดีๆเด้อันซื้อไปเฮ็ดไอ้ ร้านอาหารไอ้คนต่างชาติเนาะแต่ว่าเฮาอยากให้ไว้ร้านอาหารไทยเนาะคันคนสิมาซื้อแม่นบ่
เออ แม่น
ผู้ใดอยากมาซื้อก็ ติดต่อมาโลดเด้อจ้าอยากมาซื้อกิจการเพราะว่ารวยแล้วสิกลับไปอยู่เมืองไทยแล้ว เมื่อยแล้วเฮ็ดมาเป็น10กว่าปีแล้ว
เป็น10 กว่าปีแล้วเด้อจ้า
ผู้ใดสนใจกิจการก็มาถามติดต่อ inbox เข้ามาได้เด้อจ้า เอาเฮากับผ้าพี่น้องเพิ่นเบิ่งซ้ำนี่แหละเอา
เออ
ไป สิไปหั่นเนื้อต่อกันลูกค้ามาสิบ่มีเนื้อผัดให้เพิ่น
ไปหั่นเนื้อต่อกันเด้อพี่น้อง ฝากในเด้อจ้าฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ในเด้อจ้า สวัสดีจ้า เฮโด